เอ้ยเอ้ยหนูยังไม่
อะไรคะ นี่วาดเองเลยใช่ไหมไหนเอาดูวาดให้ยายดูก่อน ไหนล่ะเราลบทำไมอ่ะเอาวาดใหม่วาดใหม่เอาเริ่มวาดเลย
เดี๋ยวเขียนอันนี้ก่อน
เอาวาดเลยเดี๋ยวนี้วาดได้แล้ว วาด ทำตา ทำจมูก กลมๆ ทำตาแล้วจมูก จมูก ตากลมๆตากลมๆ ก็มีคนไปสวมรอยแหละ ไหนมาดูรูปอะไร โอ้ วาดรูปคนได้ด้วยนะนี่วาดทีเดียวเลยเนี่ย เก่งไว้ไหนตบมือให้ตัวเองด้วยตบมือให้ตัวเองด้วยยาหยีวาดเองด้วย
ยาหยีเขียนชื่อก่อน
เขียนชื่อยาหยีด้วยเขียนชื่อยาหยี เอาชื่อมาดู ไหนชื่อตัวเอง
ยาหยีเขียนยาหยีไหม
อยู่ปอขี้หมูไหลเขียน ชื่อได้แล้วนี่ ไหนมาดูปอขี้หมูไหลอ๋อนี่ยาหยี อนุบาล
นี่มีรูปหัวใจด้วย
มีรูปหัวใจโอ้โหเอาถือดูว่า ใคร
ยาหยี
ถือดู ยาหยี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 
โอ้ยยาหยีวาดผมก่อนยาหยี
โอเคโอเค เหมือนเก่งเว้ย